ไปดู Toyota Hilux Revo New Update กันหน่อยนะครับวันนี้คงต้องพูดถึงเรื่องราวของเจริญศักดิ์วงกรครับ
ครับ
นี่คือผู้เล่นคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงในช่วงเวลานี้นะครับเป็นดาวเด่นที่เจอกับหลายเรื่องราวในฟุตบอล Toyota Hilux Revo ซึ่งแน่นอนนะครับว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของเจ้าเข้เจริญศักดิ์วงกร
อืม
นั่นก็คืออาการบาดเจ็บจากผู้เล่นดาวรุ่งที่พุ่งขึ้นมาติดทั้ง ยู ยี่สิบสาม ติดทั้งทีมชาติไทยและเป็นตัวเต็งที่จะไปญี่ปุ่นแน่นอนเลยแหละนะฮะเพราะ
อืม
ก็มีหลายทีมให้ความสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
คอนซาโดคอนซาโดซัปโปโรก็สนใจอย่างชัดเจนตอนที่เขากำลังดีนะครับอ่ะแต่ว่าปัญหาของเจริญศักดิ์วงกรก็คือมีอาการบาดเจ็บและต้องพักยาวผ่าตัดมานะฮะจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนคาดว่าเขาจะกลับมาเล่นได้ก็คือฤดูกาลหน้า
ครับ อืม ใช่ครับ
ทำไปทำมาด้วยความมีวินัยนะครับการดูแลตัวเองที่ดีการผ่าตัดเสร็จกายภาพ
อืม
เจริญศักดิ์กลับมาได้เร็วกว่าที่คิดครับ
ใช่ครับ มาตั้งแต่เกมก่อน แล้วก็ทำผลงานผมว่าเขาใช้ได้นะแล้วก็ทำให้เกมรุกของสมุทรปราการที่มีปัญหาเนี่ยมีมิติเยอะขึ้นนะครับ
อืม ครับ อ่า
แล้ววันนี้กลายเป็นผู้เล่นตัวเล็กที่โมงทำประตู
อืมอืม
ให้สมุทรปราการนำสุพรรณสองประตูต่อศูนย์แล้วก็จบด้วยสามคะแนนที่สกอร์หนึ่งประตูต่อสอง
อืม
ผลงานยอดเยี่ยมมาก แล้วหลายคนมองว่าจะกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมไหม วันนี้สองเกมทำให้เห็นแล้วว่าไม่ต่างจากก่อนที่จะเจ็บเลย
ครับ
อืม
จากที่มีการพูดคุยกันว่า
ครับ
น่าเสียดายโอกาสของเจริญศักดิ์วงกรในการจะไปญี่ปุ่นนะครับ
อืมอืม
มันทำให้ชื่อของผู้เล่นอย่างสุพนัทสุประโชคเอกนิษฐ์
ครับ
ขยับขึ้นมาโดดเด่นว่าจะมีโอกาสไปเล่นที่ญี่ปุ่นด้วยสไตล์การเล่นด้วยวิธีการเล่นที่คล้ายกันเป็นฟุตบอลที่ใช้ความเร็วเอาชนะคู่ต่อสู้เป็นฟุตบอลแนวรุกที่
อืม ครับ
นักเตะไทยน่าจะเล่นที่นั่นได้นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ชื่อของเจริญศักดิ์กลับมาเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกละสำหรับทีมที่ต้องการจะช้อปปิ้งนะฮะในขณะเดียวกันนะครับเจริญศักดิ์วงกรเองก่อนหน้านี้ก็มีข้อเสนอนะครับที่ออกมาจากสโมสรใหญ่ในไทยลีกอย่างน้อยสองทีมนะครับ
อา ครับ
ขณะเดียวกันก็มีทีมจากลีกล่างอีกหนึ่งทีมโดยที่เสนอค่าตัวให้เขาเป็นเงินยี่สิบล้านบาท
อืม อืม ๆ อ่ะ
ใช่ไหมยี่สิบนะ
สามสิบสามสิบ
สามสิบนะอ่าอ่าอ่านะฮะอืม
สามสิบสามสิบล้านนะครับก็ สามสิบ ล้านนี่ในช่วงสถานการณ์ที่วัดใจว่าเจริญศักดิ์วงษ์กรจะกลับมาแล้วสมบูรณ์หรือเปล่าด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าเสนอในห้วงเวลาที่เจริญศักดิ์กำลังกายภาพกำลัง
ครับ อืม
รักษาอาการบาดเจ็บที่เข่าอยู่
อืม
นะครับ แต่ว่าพอสองเกมไปเนี่ย ผมไม่รู้ว่าราคาจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะ
อืมอืมนะฮะและแน่นอนการแข่งขันก็คงจะจะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะลองดูนะครับว่าสถานการณ์ของสมุทรปราการในสองเกมสุดท้ายซึ่งกลับมามีลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม ๆ ครับ ครับอืม
จะเป็นยังไงบ้างนะครับและพอสมุทรปราการถ้าอยู่ยังอยู่ในไทยลีกหรือถ้าตกชั้นไปแล้วอนาคตเจริญศักดิ์จะไปทางไหนนะครับ
ครับ
น่าสนใจมากนะครับเจริญศักดิ์จะเป็นหนึ่งในเก้าอี้ดนตรีของฤดูกาลนี้ถ้าเจริญศักดิ์ขยับไปที่ไหนที่นั่นอาจจะปล่อยผู้เล่นไปต่างแดนหรือเจริญศักดิ์จะมุ่งตรงไปต่างแดนเลย
<chuckles> ครับ
ในต่างประเทศ
ครับ
มีเงื่อนไขเรื่องค่าตัวที่แน่นอนว่าชั่วโมงนี้สมุทรปราการต้องการเงินก้อนเพื่อที่จะไปอุดหนุนทีมพอสมควรไม่ว่าจะอยู่ต่อหรือว่าต้องตกชั้นนะฮะ
อืม อ่ะต้องต้องรอดูว่านับจากนี้พี่ปู
ครับ
ข่าวไหนจะตีก่อนกันข่าวไหนจะออกก่อนกันนะครับแต่ว่าแน่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยววันที่สี่รู้เรื่องก่อนว่าสมุทรปราการจะอยู่หรือรอด
อ่า อืมอืม ครับ ครับ
อ่าอย่างนี้ก่อนนะครับ
ใช่
เกมหน้าสมุทรปราการต้องสามคะแนนก่อนนะครับเล่นในบ้านสองเกม
อ่าอ่าอืมครับ
ถ้าอยู่รอดจะเอายังไงต่อพี่เจี๊ยบจะเอายังไงต่อขณะที่ถ้าทางญี่ปุ่นมา
อ่า ครับ อืม
เจริญศักดิ์วงษ์กรจะเป็นตัวเลือกหนึ่งไหม
อ่า
จะไปเอกนิษฐ์ไหม
ครับ
จะไปบุรีรัมย์ไหม
อ่าฮะ
ถ้าบุรีรัมย์ไป
ครับ
เจริญศักดิ์จะตีตั๋วไปแค่อีสานไหมอ่าหรือว่าจะอยู่แถวภาคกลางไหม
อืม ครับ
อันนี้น่าสนใจ
ครับถือว่ากลับมาเร็วมากๆนะครับขอแสดงความยินดีกับเจริญศักดิ์วงษ์กรด้วยนะครับแล้วก็น่าจับตาสำหรับอนาคตของเจริญศักดิ์วงษ์กรจากนี้ไปนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
เอาละนะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของเรื่องราวในวันนี้นะครับ